เช็คด่วนครับสำหรับคนที่มีเครื่องหมายกากบาท หรือว่าเครื่องหมายบวก หรือว่าเครื่องหมายดอกจันบนฝ่ามือ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเปิดตาที่3 เพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์ครับเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตคุณมาฟังกันครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดติดตามทั้งหมดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ และผมก็มีกิจกรรมนะครับ คือแจกเป็น background นะครับ เป็นยันต์มหาเศรษฐีนะครับสำหรับท่านที่เข้ามากดติดตามนะครับ คือ YouTube TikTok แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ คุณสามารถที่จะแคปหน้าจอนะครับ แล้วส่งมาที่ Facebook Fanpage PU108 เพื่อที่จะได้รับ background นะครับ เอาไปใส่ไว้ที่มือถือเพื่อเป็นสิริมงคลครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับ สินแสรวยง่าย หรือว่าฮวงจุ้ยรวยง่าย ชื่อในแวดวงการสักยันต์ผมคืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษี108บางซื่อครับ วันนี้เราจะมาคุยกันครับในประเด็นหัวข้อเรื่องของวิธีการเปิดตาที่3สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ หรือว่าเครื่องหมายบวก หรือว่าเครื่องหมายดอกจันบนฝ่ามือนะครับ ต้องบอกว่าเครื่องหมาย ทั้ง3สัญลักษณ์นี้นะมันเกิดจากเส้นตัดนะครับ เส้นลายมือที่มาพาดกันนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นตำแหน่งไหนของฝ่ามือก็แล้วแต่จริงๆแล้วผมได้ทำคลิปเอาไว้นะครับว่า ขึ้นตรงนี้จะส่งผลให้ชีวิตดี ขึ้นตรงนี้ส่งผลให้ชีวิตลำบาก แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าทั้ง3เส้นนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายกากบาทนะครับ เครื่องหมายบวก หรือว่าดอกจันดอกจันตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าเครื่องหมายดาวนะครับ ดอกในกระบวน3เครื่องหมายเนี่ย เครื่องหมายกากบาทกับเครื่องหมายบวกเนี่ยเป็นเครื่องหมายหนี้สิน มีความเหน็ดเหนื่อยต่อสู้อย่างหนัก ส่วนเครื่องหมายดาวนะครับ หรือว่าตั้งแต่5แฉกขึ้นไปตรงนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ดีกว่าเขาเพื่อนนะครับ แต่ก็เหนื่อยเหมือนกัน ทั้ง3เครื่องหมายเนี่ยนะครับ บอกถึงว่าชีวิตนี้ของคุณ ผ่านอุปสรรคปัญหามาอย่างใหญ่หลวงตั้งแต่เด็ก ข้อดีของคุณคือคุณมี sixth sense ลางสังหรณ์ คุณเคยเฉียดตายมาแล้วแล้วคุณก็ไม่ตาย เพราะว่า3เส้นนี้เป็นเส้นแคล้วคลาด เป็นเส้นหนี้สิน เป็นเส้นแคล้วคลาดหมายถึงว่าคุณไม่ตายง่ายในชีวิตนี้คุณเฉียดตายมาหลายครั้ง ชีวิตนี้คุณลำบากมาตั้งแต่เด็ก ให้ความช่วยเหลือใครไปก็แล้วแต่ คนอื่นมักจะไม่เห็นคุณค่าของตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง เขาใช้งานคุณเสร็จเขาก็จะถีบหัวคุณไป นี่คือ3เส้นนี้ แต่ในกระบวน3เส้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายกากบาท คุณทำอะไรคุณต้องออกแรงเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ไปก่อน แล้วภายหลังมันก็ดี ดีแต่มันก็ดีไม่จริง เพราะในที่สุดแล้ว เวลาที่ คุณไปแบกคนอื่น ถึงเวลาเขาก็ถีบหัวคุณออกไป เจ๊งเขาก็ถีบหัวคุณออกไป คุณต้องมานั่งชดใช้หนี้แทนเขา ในหลาย ๆ ครั้งในหลาย ๆ คนนะครับ ซื้อบ้านซื้อช่องเป็นชื่อพ่อแม่พี่น้อง ถึงเวลาก็ต้องไปยกให้คนอื่น นะครับ นี่คือชีวิตที่ผ่านมาของคุณ บางคน เรียนหนังสือก็ต้องเขาเรียกว่าต่อสู้ตั้งแต่เรียนเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเลี้ยงตัวเองดีไม่ดีต้องมาเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับนี่คือชีวิตที่ผ่านมาของคุณ ทีนี้ วันนี้เนี่ยชีวิตที่ผ่านมาของคุณคุณตัดสินใจผิดพลาดในหลายๆครั้ง แต่วันนี้อาจารย์จะสอนคุณให้คุณใช้ sixth sense ของคุณให้เกิดประโยชน์ นะ sixth sense หรือลางสังหรณ์ตรงนี้ ต้องบอกว่าประโยชน์ของมัน ที่เปิดแล้วจะได้อะไร ต้องบอกว่าเปิดแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าจะได้เอาไปดูหวย มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปเพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาของคุณคุณฝันถึงเหตุการณ์แล้วเป็นไงมันคุณฝันแม่นนะคุณเป็นคนถ้าคุณให้หวยคนอื่นนี่ให้แม่น แต่ถ้าคุณซื้อเองเนี่ยซื้อเกิน20 บาทไม่ถูก มันเป็นชะตากรรมคุณ ซื้อ20 บาทซื้อ50 บาทนี่ยังพอลุ้นนะถูกบ่อยแต่คุณซื้อ100เนี่ยไม่ปิดประตูไปเลยไม่ค่อยถูก นะแต่ถ้าคุณใบ้คุณบอกคนอื่นเนี่ยถูกนะครับเป็นวาสนาของคุณ คราวนี้แต่ถ้าคุณแก้เรื่องนี้ก็ต้องทำบุญบ่อยๆการทำบุญทำทานทำบุญกับหมาทำบุญกับคน นะครับบ่อยๆ แต่ดวงนี้ก็อีกอ่ะนะทำกรรมไม่ขึ้นให้คนหยิบยืมเงินทองไปศูนย์ไม่ได้คืน นะ คุณเป็นคนมี sixth sense คุณทายคนอื่นเนี่ยแม่นยำเป๊ะเลยแต่คุณไม่ค่อยมาใช้กับชีวิตของตัวเอง วันนี้อาจารย์ก็จะมาแนะนำนะครับทั้งคนที่มี3เครื่องหมายตรงนี้ ว่าวิธีการเปิด sixth sense ของคุณเนี่ยเพื่อที่จะเอา ญาณหรือว่าตาที่3เนี่ย เวลาคุณทำเนี่ย เพื่อที่จะได้เวลาคุณเห็นคนจะได้รู้ว่าเฮ้ยเขาดี เฮ้ยเขาเลวเขาจะมาโกงคุณสิ่งนี้คุณจะทำได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมจะสอนคุณตรงนี้ วิธีการง่ายๆนะครับหลักการนะครับ ก่อนนอนนะครับก่อนนอนให้เราทำสมาธิ นะอาราธนาศีลให้เรียบร้อยนะ อาราธนาศีลให้เรียบร้อยสวดมนต์ชำระล้างจิตใจส่วนเสื้อผ้าจะใส่ชุดสีอะไรไม่สำคัญ เสร็จแล้วนะครับอาจารย์ให้คุณภาวนาพุทโธหายใจเข้ากำหนดพุทหายใจออกกำหนดโธ นึกเห็นนะคือเราว่าเขาเรียกว่าจินตนาการ นึกเห็นพระพุทธที่เราเคารพนับถือ เห็นอยู่ตรงหน้าของเราเลยนึกเห็น พอนึกเห็นเสร็จปุ๊บภาวนาพุทโธพุทโธภาวนาอยู่อย่างนี้ นึกเห็นในที่นี้จะนึกเห็นในใจจะนึกเห็นกึ่งกลางระหว่างหน้าผากก็ได้ ไม่มีปัญหา ทำแบบนี้ ไปทุกวันทุกวันทุกวันวันละ5นาที10นาทีหรือ1นาทีหรือ1วินาทีหรือ10วินาทีไม่มีปัญหา ขอให้คุณทำไปทุกวัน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  ในขณะที่คุณทำไปทุกวันทุกวันนี้เมื่อคุณ ปรารถนาอยากจะรู้เรื่องอะไร ให้คุณกำหนดจิตบอกว่าข้าพเจ้า อยากรู้สิ่งนี้ ขอครูบาอาจารย์เทพยดาหรืออำนาจแห่งพระรัตนตรัยจงมาช่วยบอกกล่าวแนะนำข้าพเจ้า เสร็จปุ๊บ อาการของการเห็นมันจะเป็นแบบนี้ อาการเห็นหนึ่ง มันจะเห็นในใจหรือบางทีมันจะเป็นความรู้เข้ามาในหัว เหมือนเวลาที่เราไปนั่งเม่อ แล้วมันก็นึกถึงคนคนหนึ่งหรือถ้าเราเป็นเด็กๆเราก็จะอาจจะเหมือนแบบเรากำลังจะเขียนเรียงความมันเป็นการนึก หรือมันเป็นเหมือนการเพ้อจะบอกอย่างนั้นมันก็ก้ำกึ่ง แต่ทีนี้ เมื่อเราหรือบางคนคือหลับไปแล้วฝันไปนะ แต่มันจะเป็นอย่างนี้นะ ในขณะที่เราเห็นภาพพระพุทธเนี่ยเราต้องไม่ได้อยากรู้อยากเห็นอะไรกำหนดใจเห็นภาพพระพุทธแล้วก็ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธเสร็จแล้ววันนี้เราจะเลิกแล้ว ก็กำหนดจิตว่าเราอยากรู้เรื่องนี้ แล้วก็ภาวนาพุทโธทำใจสบายๆในที่นี้ไม่ต้องจับภาพพระพุทธแล้ว ทำใจสบายๆ หายใจเข้าออกช้าๆดูลมหายใจ แบบไม่ตึงเครียดจนเกินไปอยู่ๆความรู้นี้มันจะหลั่งไหลเข้ามาสู่หัวของเราหรือสู่ใจของเราจะบอกเรื่องราวของเรา เสร็จปุ๊บแรกๆเรายังไม่รู้ว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันเชื่อได้หรือไม่ได้ ให้เราจดบันทึกไว้เขียนเอาไว้ พอเขียนเอาไว้เสร็จปุ๊บเราก็ ค่อยไปดูผลของมัน เช่น เราฝึกเราอยากจะรู้ว่าพรุ่งนี้ เราจะไปทำงานเราจะต้องเจอเจ้านายเราเจ้านายเราจะใส่เสื้อผ้าสีอะไร เราก็ซ้อมไปแบบนี้ ปรากฏว่าในใจเราพรุ่งนี้เขาจะใส่เสื้อสีเหลือง เช้ามาแล้วพรุ่งนี้ไปทำงานใส่เสื้อสีเหลืองมาจริงใช้ได้ นะไม่ใช่ว่าเราไปนึกเอาเองทุกอย่างเราก็เทียบกับผลหมด คราวนี้ เมื่อเราทำได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็ ฝึกต่อไปว่า เย็นของ เย็นนี้เย็นพรุ่งนี้ เราจะเจออะไร ครูบาอาจารย์ท่านฝึกเอากันแบบนี้ ฝึกเอากันแบบนี้ต่อไป พอเขาฝึกไปหนักๆเข้าเขาก็จะไปอย่างนี้ เวลาเจอคนคนหนึ่งเขาก็ใจจับภาพพระพุทธ ทำใจสบายๆนึกถามในใจว่า คนคนนี้ มาดีหรือมาร้าย เสร็จปุ๊บพอนึกถามเสร็จปุ๊บ ก็ปล่อยหมายถึงว่าคำว่าปล่อยในที่นี้คือ ไม่จับภาพพระพุทธแล้ว การจะใจจับภาพพระพุทธนี้คือจะลืมตาหรือหลับตาก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าใช้กับชีวิตประจำวันก็คือลืมตาก็ให้นึกเห็นให้ได้แต่เมื่อพอเรานึกเห็นอยู่แป๊บหนึ่งเราเห็นภาพพระซ้อนขึ้นมาแล้ว เราก็นึกถามพระนึกถามพระคือนึกถามท่านแล้วเราก็ทำใจสบายๆวางรูปพระเสีย หายใจเข้าออกสบายๆปรากฏว่า ใจเราหรือมันมีคำตอบเข้ามาในหัว ว่าคนเนี้ยดี ดีอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้งั้น ปรากฏว่า ก็ยังไม่ต้องไปอย่าไปตัดสินว่าเขาจะดีจริงหรือเขาจะเลวจริงหรือเปล่า จดบันทึกไว้ จดบันทึกไว้เอาไว้ทำไมเอาไว้ดู จดบันทึกไว้เอาไว้ดูดูว่าอะไรดูว่ามันเป็นจริงตามที่เรารู้เราเห็นเรารู้สึกหรือเปล่า นะเสร็จปุ๊บอ่ะหนักๆเข้าเราฝึกอีก วันนี้เขาบอกว่าเราจะไปร้านอาหารเนี้ยหรือเราจะไปบ้านเพื่อนคนคนนี้ เราก็กำหนดใจเหมือนเดิมใจจับพระพุทธ นะเสร็จปุ๊บนึกถามพระ นะว่าที่ที่เราจะไปวันนี้มันมีลักษณะยังไง สีอะไรลักษณะยังไงมีตัวเลขอะไร แต่บางทีมันอาจจะไม่ได้แบบ 100% นะในที่นี้นะ อย่างอาจารย์เวลาอาจารย์ดูดวงคนเนี่ยหรือคนที่เคยมาดูดวงอาจารย์เนี่ยหรือว่าคนที่เคยดูทางโทรศัพท์อาจารย์เนี่ยจะรู้ว่าเวลาอาจารย์ดูดวงเนี่ยคุณไม่ได้ส่งหน้าให้อาจารย์นะ อาจารย์จะบอกเลยว่าที่ขมับซ้ายของคุณ มีไฝปานขี้แมงวันขึ้นอยู่ ที่ตรงนี้ของคุณ เป็นอย่างนั้นอย่างนี้บ้านของคุณ เข้าไปแล้วเจออะไร นะหลายๆคนเจอประสบการณ์แบบนี้เท่าที่ผ่านมา ก็เพราะว่าอาจารย์ก็ใช้หลักวิชาตัวนี้ หรือในบางคนโทรเข้ามาดูดวงเนี่ยอาจารย์จะบอกว่าเอ๊ะบ้านเลขที่พี่มีเลขชุดนี้อยู่ในเลขที่บ้านหรือเปล่า ถึงอาจจะไม่ได้แบบบอกเรียงกันเช่น 89/37 อาจจะไม่ได้บอกแบบ 89/37 เพราะว่าบางทีด้วยความที่อาจารย์เองก็ยังเป็นมนุษย์ปุถุชนไม่ได้เป็นอรหันต์ เพราะนั้นการอย่างรู้มันก็เหมือนเป็นภาพขมุกขมัวหรือบางทีมันเหมือน มีอะไรมาบอกให้อย่างรู้ในทางใจ นะเขาเรียกว่าเป็นฤทธิ์ทางใจหลายๆคนที่เคยฟังคลิปอาจารย์เรื่องการเปิดที่3บอกว่า ก็เป็นวิชาแบบเดียวกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำใช่หรือเปล่า ก็ต้องบอกจริงๆว่าคือก็เป็นวิชาที่เหมือนกันแต่ว่าอาจารย์เนี่ยเรียนคืออาจารย์เรียนไสยศาสตร์ เรียนไสยศาสตร์เวทมนต์มาตั้งแต่อายุอย่างน้อยหนึ่งในกระบวนวิชานี้เรียกว่ามโนฤทธิ์อย่างของหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเป็นมโนมฤทธิ ฤทธิ์ทางใจแต่ของอาจารย์เป็นมโนยิทธิ์ มโนฤทธิ์ คิดจนเป็นจริงจากทีแรกเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีญาณวิถีที่แท้จริงหรอก แต่เราอาศัยจำภาพพระพุทธ แล้วเราก็ปล่อยตอนแรกคือเขาเรียกว่าทรงฌานการที่เราจำภาพพระพุทธเห็นภาพพระพุทธชัด ถ้าทางกรรมฐานเรียกว่าทรงฌาน เราจึงตั้งจิต ถามพระพุทธแต่ว่าเราไม่ได้ปรารถนาคำตอบ แล้วเราวางเฉย ปรากฏว่ากระแสของความคิด ที่มันล่องลอยมาจากอากาศหรือว่าล่องลอยมาจากใจเรานี่แหละเป็นตัวบอกอันนี้ในที่นี้เนี่ยหมอดูหลายๆคนเป็นอย่างบางคนใช้ไพ่บางคนใช้เลข7ตัวหรือบางคนใช้โหราศาสตร์ เราดูดวงไปแล้วปรากฏว่ามันอย่างรู้ขึ้นมาว่าเอ๊ะมันนึกขึ้นมาว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยแล้วพูดไปมันก็ใช่ด้วยแล้วถ้าไม่พูดก็เหมือนเสียแต้มด้วยเพราะว่าอะไร โอ้เมื่อกี้นึกแล้วแต่ไม่พูด นะผมว่าคนที่มาฟังเนี่ยในคลิปเนี้ย คุณอ่ะบางทีคุณทักอะไรเพื่อนไปคุณอาจจะไม่เคยเรียนหมอดูมาคุณก็ทักตรง นะแต่ถ้าคุณใช้วิธีการของผมเนี่ย บางทียิ่งตรงเข้าไปอีก แต่ว่าเรื่องประหลาดใจ แม้ตัวผมก็เป็น ในบางครั้งที่ผมฝืน ผมไม่เชื่อเพราะว่าผมเอาหูฟังคำพูดคนอื่น ว่ามันจะดีอย่างนั้นมันจะดีอย่างนี้มันจะเป็นอย่างโน้นอย่างนั้น นะหรือว่าผมเอาใช้กับเรื่องการลงทุนในชีวิตผม ปรากฏว่าถ้าผมสังหรณ์ใจหรือว่าผมนั่งสมาธิแล้วผมถามครูแล้วครูบอกแบบนี้ แล้วผมทำตามมันก็จะได้ดีแต่ถ้าผมไม่ทำตามมันก็จะเสียหายบ่อยครั้งที่มันเสียหายไม่ใช่ว่าเขาบันดาลดลให้เราเสียหาย หลายๆคนอาจจะคิดว่าแหม เขาบันดาลดลให้หนูเสียหายหรือเปล่าไม่ใช่ เพราะว่าเราไม่ฟังข้อมูลในเชิงที่เป็นทางใจที่ครูชี้นำ ในที่นี้อาจารย์ก็เลยสอนให้คุณเนี่ย ใช้ ญาณ sixth sense ตรงนี้ sixth sense ตรงนี้บางคนอาจจะเห็นผีก็ได้ หรือบางคนคือไม่ได้เห็นผีไม่ได้เห็นเทวดาเอามาใช้กับชีวิตเป็นตัวแบบเป็นตัวบอกอะสัญชาตญาณหรือเป็นตัวบอกแล้วว่าเอ้ยควรจะต้องเลือกแบบนี้คุณต้องเดินซ้ายอย่างนี้คุณจะต้องเดินขวาอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็พิจารณาข้อมูลความจริงประกอบเราไม่ใช่ใช้เซนส์อย่างเดียว ใช่ไหมเปรียบเทียบให้เป็นตอนนี้ก็คือเฮ้ยจะซื้อทองดีไหม จะซื้อทองดีไหม อย่างช่วงก่อนเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าเฮ้ยจะซื้อทอง นะเซนส์บอกจะซื้อทอง ถ้าอาจารย์ซื้อทองก็รวยเลยนะแต่ในทางกลับกันพออาจารย์จะเข้าไปซื้อเซนส์บอกอาจารย์ว่าเฮ้ยอย่าซื้อนะเดี๋ยวมันจะร่วง ถ้าอาจารย์ซื้ออาจจะร่วงได้เหมือนกันในหลายๆครั้ง นะหรืออย่างอาจารย์เนี่ยไปลงทุนทำธุรกิจ ปรากฏว่าในครั้งหนึ่งนะร้อยวันพันปีไม่เคยเป็นไรปรากฏว่าในปีนั้น ขึ้นเครื่องบินโอ้ยอ้วกแตกอ้วกแตน นะ ครูอาจจะส่งกระแสจิตมาแล้ว แต่เราเนี่ยไม่พร้อมที่จะเปิดรับแต่ครูก็คือทำให้เรามีอาการทางกายต่างๆเวลาที่เราจะลงทุนทำธุรกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าสิ่งนั้นมันอยู่เนี่ยมีเหตุให้ติดขัด หรือการจะเริ่มต้นอ่ะ จะไปเซ็นสัญญาจะไปคุยตกลงอะไรปรากฏว่าเขา หรือเรารถชนประสบปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้แสดงว่า มันต้องมีอะไรให้กลับไปทบทวน ว่าเฮ้ย ต้องละเอียดนะ จะลงทุนเอาเงินเป็นล้านไปลง จะคบคนนี้โอเคไหม คือเมื่อเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ ก็ให้ระวังแต่ก็ไม่ใช่ว่าตัดช่องทางไม่คุยไม่คบเลยไม่ใช่ ก็เรียนรู้ด้วยความระมัดระวัง นี่คือหลักการนะ อาจารย์มีหลายๆครั้งในชีวิตครับที่ เวลาดวงบอกหรือว่าภาพในใจบอกว่าเฮ้ยอย่าไปแล้วอาจารย์ฝืนก็เกิดเรื่องทุกที วันนี้ก็เลยถือโอกาสเอาประสบการณ์มาเล่าแล้วก็บอกวิธีการว่าคุณต้องทำยังไง คุณสามารถที่จะไปคนที่มีเครื่องหมายสัญลักษณ์ทั้ง3เนี่ยนะไม่ว่ากากบาทหรือว่าเครื่องหมายบวกหรือว่าเครื่องหมายดอกจันเนี่ยคุณไปไล่ฟังคลิปกากบาทของอาจารย์ได้เลยในทุกๆคลิปอาจารย์จะบอกวิธีแก้ไว้แม้แต่เรื่องการเปิดตาที่3คุณฟังคลิปนี้ถ้ายังไม่จุใจคุณหาคลิปตาที่3ฟังอีกมันจะแนวทางเดียวกันวิธีการทำบุญวิธีการสวดมนต์ผมเล่าไว้หมดนะครับ อ้าวสุดท้ายนี้ผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ ส่วนใครอยากได้วอลเปเปอร์คุณก็ไปทำตามกิจกรรมที่ผมได้เล่าไว้ สุดท้ายนี้ก็อวยพรให้ท่านทุกคนประสบความสำเร็จร่ำรวยทุกๆคน สวัสดีครับ